เดี๋ยวเจ้านะเจ้าเจ้านะหมดยกนี่ราคาตอนนี้ราคาอยู่น้ำเงินแน่นอนยกที่5แล้วครับแล้วนี่กอไก่เล็กน้ำเงินเชนเพชรนาคานะครับ หรือว่าอิทธิพลช.5พยัคฆ์เก่า มั่วแล้วราคาบนล็อกนี่มั่วนะ ดูฮะบนล็อกนี่ราคาเหมือแดงนะเหมือแดงแล้วราคา เหมือไหนมากันนะเหมือไหนมากันนะยันยันอ่ะนะ ยกไหนก็ได้นะผมว่ายกแดงก็ได้ยกน้ำเงินก็ได้นะแต่น้ำเงินมันทำลูกแข็งแรงลูกชัดเจนมันจะดูดีกว่านะ หมดยกในราคาอยู่น้ำเงินแน่นอน ออส ราคาอยู่น้ำเงินไหมเหรอ ราคาน้ำเงิน ราคาอยู่น้ำเงิน ไปน้ำเงินครับนี่ครับ เกือบไปนะเกือบไปนะเกือบไปนะ เกือบไปนะนี่ครับ นี่เกือบไปนะยาตุโอ้โหทำเสียวทั้งประเทศอ่ะ ไม่ไปรับอย่างเดียวได้ยังไง นี่ครับบรรยากาศนะ อาจารย์ตุ๊กก็เป็นลมเลยยก5นี่ เดี๋ยวไปดูหลังเกมไปดูหลังเกมนะเดี๋ยวไปดูผู้แพ้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาคุยกับผู้ชนะแทนเนอร์รวมใจเอาไปดูหลังเกมครับ เกมนะ
ก็
กอไก่
มั่นใจเหมือนกันครับ
ที่มุมสั่งถอยก็ต้องถอยครับ
ครับ เราเป็นตัวเดิม
ก็เสียดายอาชีพเท่าไหร่ครับผม น่าจะหลายพันสองแอร์
200,000 กว่า
โอ้น่าเสียดาย200,000กว่า
ว่าแล้ว
เอ็มเป็นไงบ้างมองเป็นไงบ้างวันนี้คู่นี้ฮะ ยกต้องน่าจะผ่านไหม
ผมว่าเขาหมดแล้วครับเขาจะเหมือนจะสารภาพแล้วอะ
อืม
เพราะว่าเขาได้แค่ใหญ่เลย
นี่ก็
แต่เราออกอาวุธ
นี่ F16 นะฮะนี่ก็นักมวยเข้าครับ วันนี้ยังไงไม่สำเร็จแม่น่าเสียดายนะ
ได้หลายแสนเลย
ก็ ขอโทษ ใหญ่ต่อยปล่อยขึ้นมา
ครับครับ
ปกติชกอยู่เวทเท่าไหร่เนาะ
123
123
ไปดูผู้ชนะหน่อยนี่ได้ใหญ่นะได้ใหญ่นะ สวัสดีน้องชายโอ้โหนี่ทีมงานนี่รู้บอกทำให้หัวใจวายทั้งประเทศนะรู้ป่ะเนี่ย
ก็อยู่กับแก
หมดไม่ถามจริง
หมดไปยกสี่ครับ
เหมือนถ้าเราไม่โต4 เม็ดนั่นโอกาสแพ้คิดว่ามีไหม บรรยากาศทำเจียวจ้าวทำให้พี่เสียวไปในตัวด้วยนะกันนะ เป็นไงบ้างคู่ต่อสู้วันนี้
แข็งแรงครับ
เรานี่วันนั้นชนะต้องบอกว่าเราได้เพราะความใหญ่ไหม
ใช่ครับ
แต่ความใหญ่นะ
ได้น้ำหนักเราครับ
แล้วก็ได้น้ำหนักนิดนึงด้วยนะ เอา ถามว่าไง
ยืน เราหมดจริงๆใช่ไหมช่วงนั้นก็ ยืนได้เพราะอะไรยืนได้เพราะอะไรเพราะอัดฉีดหรือว่า
จ่าตัวครับ
เพราะว่าจ่าตู้เข้ามา
ลูกพี่แล้วว่าถ้าแพ้จะไม่รับค่าตัว
ไม่ได้เลยอ๋อ เอาค่าตัวไปวัดกันอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้
ยกสี่ไปลนกับเขา
เออ
สี่ไปลนกับเขา
เอาแล้ววันนี้เอาโอเคก็ถือว่าชนะมากี่ไฟต์แล้ว
สองไฟต์ครับ
สองไฟต์นะ
ครับผม
มีอะไรคาใจกับใครสักคนไหม
ไม่มีพี่พร้อมรบครับ
อ๋อไอ้ผมรถที่คนจองตั๋วเยอะนะต้องบอกพี่นัทอ่ะพี่นัท
ทำไมถึงคาใจพี่พร้อมรบ
แพ้อยู่นี่ครับแพ้
แพ้แบบ ที่เราคาใจ
แล้วพี่พร้อมรบเขาจะทำพื้นท่าใส่เราหรือเปล่า
ไม่
ถ้าคิดว่าเจอพี่พร้อมรบนี่น้ำหนักเท่าไหร่ดีน้องชาย
126ครับ
126นะ
ถ้าแบบนี้พูดฝ่ายเดี๋ยวฝากอะไรถึงพี่พร้อมรบหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวพี่นัทจัดให้
เผื่อพี่เขาจะตอบกลับเรามา
เอา
อยากเจอว่างั้นบอก
อยากแก้มือ
เอาอยากแก้มืออยากแก้มือ
โอกาสแก้มือเนาะโอเคครับ
เอาขอบคุณใครบ้างวันนี้
ขอบคุณลูกพี่ล้นจ่าตุแล้วก็พี่แต่ไม่ไปครับ
อาชีพกี่กำปั้น
สองกำปั้นครับผม
โอ้โหยินดีด้วยยินดีเอาลูกพี่โอ้โหนี่ถือว่าเป็นเทรนเนอร์นักมวยตลอดเลยเป็นไงบ้างเด็กคนนี้
วันนี้ต่อยได้ดีกว่าทุกไฟครับวันนี้เพราะว่าอาจจะเป็นน้ำหนักที่สบายด้วยอาวุธก็เลยออกไฟก่อนๆแบบครับผมกล้าออกอาวุธด้วยไฟนี้ครับก็ถือว่าดีขึ้นนะครับเดี๋ยวต่อไปไฟหน้าคงจะดีขึ้นเพราะว่ากำลังใจเริ่มมาแล้วครับ
โอเคแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วยทีมงานครับผมนี่นะบรรยากาศ โอเคนะครับ